ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายไป สิ่งต่างๆในโลก ไม่ว่าจะเป็นบุตรธิดา ญาติพี่น้อง ทรัพย์สินเงินทอง ก็ไม่อาจที่จะติดตามตัวเราไปสู่ปรโลกได้ มีแต่กุศลผลบุญ ที่เราสั่งสมไว้ดีแล้วเท่านั้น ที่จะเป็นดังเงาติดตามตัวเราไป ดังนั้น เราทั้งหลายก็ต้องตระหนัก และแสวงหาหลักของชีวิต ด้วยการสั่งสมบุญบารมีให้เต็มที่ เพราะโอกาสนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้รู้จักอริยมรรค ซึ่งเป็นหนทางสายกลาง นำไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมาตุโปสกสูตรว่า บุคคลใด เลี้ยงมารดาและบิดาโดยธรรม เพราะการบำรุงมารดาและบิดานั้น บัณฑิต ย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ บุคคลนั้น ละจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสุคติโลกสวรรค์ ผู้รู้ ท่านกล่าวอุปมาเอาไว้ว่า หากเราเอาภูเขานำมาแทนปากกา และอนภานำมาแทนกระดาษ น้ำในมหาสมุทรแทนน้ำหมึก เขียนพรรณนาคุณ มารดาบิดา จนกระทั่งภูเขาเน่เตียนราบเป็นหน้ากอง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยตัวหนังสือ น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้งไป ก็ยังไม่สามารถ พรรณนาพระคุณท่านได้หมดสิ้น การพรรณนาหรือรู้จักสำนึก ถึงบุญคุณของท่านทั้งสอง เราเรียกว่ากตัญญู ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถพรรณนาคุณได้หมด แต่การตอบแทนคุณของท่านให้หมดสิ้น เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า หากทำได้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นอภิชาตบุตร ที่ช่วยปิดประตูนรก ยกใจบิดามารดาให้ขึ้นสู่สวรรค์ ผลแห่งบุญก็ส่งถึงลูก ให้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปด้วยนะจ๊ะ การตอบแทนพระคุณของพ่อแม่นั้น มีอยู่มากมายหลายวิธีด้วยกัน ซึ่ง หลวงพ่อได้เคยนำมาแนะนำให้ได้รับฟังกันแล้ว เช่น ในสิงคาลกสูตรได้กล่าวถึง วิธีการตอบแทนคุณพ่อแม่ ผู้เป็นทิศเบื้องหน้าเอาไว้ว่า ท่านเลี้ยงเรามา เราก็จักเลี้ยงท่านตอบ จักรับทำกิจของท่าน ดำรงวงตระกูล จักปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน สำหรับวันนี้เนี่ย เราลองมาดูการตอบแทนคุณพ่อแม่ ของลูก ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะ ว่าท่านมีวิธีการตอบแทนพระคุณอย่างไรบ้าง เรื่องก็มีอยู่ว่า มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง เป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นางมีลูกชายสุดที่รักคนเดียว ชื่อสานุ พอลูกชายอายุเจ็ดขวบ ก็ให้ลูกบวช สานุสามเณรนั้น พอบวชแล้ว ก็ตั้งใจรักษาศีล เป็นสามเณรที่ฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ ตั้งใจเล่าเรียนพุทธวจนะ เป็นสามเณรที่ขยันขันแข็ง ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เพื่อจะเตรียมน้ำฉัน น้ำใช้ ปัดกวาดศาลาธรรม พวกภิกษุทราบว่า สานุสามเณร เป็นผู้มีเสียงไพเราะ มีแววของความเป็นสามเณรธรรมกถึก สามารถแสดงธรรมเป็นทำนองสรพัญญะได้ จึงเชื้อเชิญให้สวดบทสรพัญญะ สามเณรเดินขึ้นธรรมาสน์ด้วยความองอาจ กล่าวบทสรพัญญะ ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะสนอโสต ยังใจผู้ฟังให้ปีติ เบิกบานในธรรม ก่อนลงจากธรรมาสน์ สามเณรก็ไม่ลืมที่จะอุทิศส่วนกุศลให้หมู่ญาติ บรรพบุรุษ บุพการีชนในอดีตชาติอีกด้วย ในขณะที่สามเณรแสดงธรรม จะมีพวกเทวดา ยักษ์ และอมนุษย์ มาฟังธรรมกันมากมาย สมัยนั้น นางยักษินี ซึ่งเคยเป็นโยมแม่ของสามเณรในภพก่อน ก็ได้มาฟังธรรมด้วย จึงอนุโมทนาในส่วนบุญ ที่โลกเณรได้อุทิศให้ พวกเทวดาซึ่งมีความเคารพในสามเณร ก็นับถือนางยักษินี ผู้เป็นมารดาของสามเณร เพราะฉะนั้น เวลานางมาฟังธรรม ก็จะได้รับความเกรงใจ จากเทวดาและยักษ์ทั้งหลาย ต่อมาสามเณรเจริญเติบโต แตกเนื้อหนุ่ม ก็ถูกความกำหนัดยินดีนะ บีบคั้น เมื่อไม่สามารถจะบรรเทาความกำหนัดยินดีได้ ก็คิดจะลาสิกขา แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกใคร พอเช้าตรู่ สามเณรก็ตัดสินใจถือบาตร ออกเดินทางไปบ้านของโยมแม่ตามลำพัง ได้เปิดเผยความในใจ ให้โยมแม่ฟังทุกอย่าง และขออนุญาตลาสิกขา แต่เนื่องจากโยมแม่ อยากให้สามเณรเป็นอายุของพระศาสนา จึงแสดงโทษ ในเพศฆราวาสให้ฟังมากมาย แต่สามเณรก็ยังอยากจะลาสิกขาเหมือนเดิม โยมแม่ เลยขอขยายเวลาออกไปว่า ถ้าอย่างนั้น ก็ขอให้ลูกเณรเป็นเนื้อนาบุญให้กับโยมแม่ ในเช้าวันนี้ก่อน แล้วค่อยลาสิกขา สามเณรก็ตามใจโยมแม่ ในขณะที่อุบาสิกาจัดอาหารอยู่นั้น ยักษินีนึกถึงลูกเณรว่ากำลังทำอะไรอยู่ พอรู้ว่าสามเณร กำลังจะลาสิกขา ก็รีบเหาะมาห้าม แต่วิธีการห้ามของยักษ์เนี่ยอาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะจ๊ะ ก็ต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก ส่วนวิธีการน่ะเป็นเรื่องรอง ยักษินีคิดว่า ถ้าหากสามเณรลาสิกขา ต่อไปเราก็จะไม่ได้บุญ อีกทั้งจะไม่ได้รับความเคารพ ยำเกรงจากพวกยักษ์ และเทวดาอีกต่อไป เพราะฉะนั้น เมื่อเหาะมาถึง ก็เข้าไปสิงร่างของสามเณรทันที สามเณรมีในตาเหลือกค้าง น้ำลายฟูมปาก นอนดิ้นไปมาอยู่บนพื้น อุบาสิกาเห็นอาการแปลกๆของลูกเณร จึงร้องตะโกนให้ชาวบ้านมาช่วย ชาวบ้านรู้ว่าสามเณรถูกยักษ์เข้าสิง ก็พากันทำพลีกรรม เพื่อขับไล่ยักษ์ออก แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะนางมีอานุภาพมาก อุบาสิกาสงสารลูกเณรมาก ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความสงสาร ลูกเณรสุดที่รัก นางรำพึงรำพันว่า ฉันได้ฟังจากพระอรหันต์ว่า ชนเหล่าใด รักษาอุโบสถ ประพฤติพรหมจรรย์ ยักษ์ทั้งหลาย ย่อมไม่รังแกชนเหล่านั้น แต่วันนี้ยักษ์กลับมารังแกสมณเณรสานุ ผู้เป็นบุตรของดิฉันได้อย่างไร นางยักษินี ได้ยินถ้อยคำของนางก็กล่าวว่า การที่ท่านได้สดับจากพระอรหันต์ทั้งหลายน่ะ ฟังมาถูกแล้ว ท่านพึงบอกสานุสมณเณร เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วว่า ยักษ์ สั่งคำนี้ไว้ว่า ท่านจะได้กระทำกามลามก ทั้งในที่แจ้งและที่ลับ และอย่าได้ลาสิกขาไปเลย ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ออกจากร่างสมณเณร สมณเณรลืมตาขึ้น เห็นโยมแม่ ร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่รู้ว่าตัวเองถูกอมนุษย์เข้าสิง ก็รู้สึกสับสนและงุนงงไปหมด ได้ถามโยมแม่ว่า ญาติและมิตรทั้งหลาย ย่อมร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้ว โยมแม่ยังเห็นฉันเป็นอยู่ ฉะไหนจึงร้องไห้ล่ะ โยมแม่รู้ว่าสามเณรฟื้นแล้วก็ดีใจ ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง แล้วแสดงโทษในการอยู่ครองเรือน ให้ลูกฟังซ้ำอีกว่า ลูกเณร ญาติมิตร ย่อมร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้ว หรือยังเป็นอยู่แต่หายหน้าไป แต่คนใดละกามแล้ว ยังจะกลับมาหากามอีก ญาติและมิตรทั้งหลาย ย่อมร้องไห้ถึงคนนั้น เพราะเขาเป็นอยู่ต่อไป ก็เหมือนคนตายแล้ว ท่านน่ะอุตส่าห์ขึ้นจากเปลือกตมคือกิเลส แล้วท่านจะตกลงไปอีกทำไม ขอให้ลูกเณรอยู่เป็นอายุพระศาสนาเถิด สามเณรได้ฟังความในใจ และรับรู้ รับทราบถึงความปรารถนาอันบริสุทธิ์ของโยมมารดา ก็เกิดความสลดสังเวชใจ ที่ตัวเองน่ะตกอยู่ภายใต้อำนาจกิเลส ก็ได้สติ มีหิริโอตตัปปะ ได้บอกกับโยมว่า สมณเณรไม่สึกแล้ว จะขอบวชตลอดชีวิต โยมแม่ได้ฟังคำของลูกเณรแล้วก็ปลื้มใจ ได้ถวายอาหารอันประณีต ตั้งแต่นั้นมา สมณเณรก็มุ่งมั่น ปฏิบัติธรรมอย่างไม่ลดละ พออายุครบยี่สิบปี ก็บวชพระ ต่อจากนั้นไม่นาน ท่านก็ได้รับคำสอนจากพระบรมศาสดาว่า ธรรมดาว่าจิตนี้เนี่ย เที่ยวไปในอารมณ์ต่างๆชื่อว่าความสวัสดี ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ข่มจิต เพราะฉะนั้น ท่านจงทำความเพียร ในการข่มจิตด้วยโยนิโสมนสิการ เหมือนนายหัตถาจารย์ ทำความพยายาม ในการข่มช้างตกมันด้วยขอเถิด ท่านได้ปล่อยใจไปตามกระแส พระธรรมเทศนา ในที่สุด ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านได้บวช และได้เป็นพระธรรมกถึกใหญ่ เป็นผู้ชำนาญในพระปริยัติธรรม เชี่ยวชาญปฏิบัติและปฏิเวท อีกทั้งการเทศนาของท่านก็ไพเราะ ท่านอยู่เป็นอายุพระศาสนา ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็ปรินิพพาน เห็นไหมจ๊ะ ว่าที่สุดของความปรารถนา ของบิดามารดา ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อย่างแท้จริงนั้น ก็คือการได้เห็นลูกชาย ได้ห่มผ้าเหลืองนี่แหละ พ่อแม่ ได้ผ่านความทุกข์ยากในชีวิตฆราวาสมาก่อน จึงรู้ว่าชีวิตสมณะ คือชีวิตที่บริสุทธิ์สดใส จึงอยากให้ลูกๆได้เดินบนเส้นทางที่บริสุทธิ์ ถูกต้องดีงาม เพราะการจะทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ควบคู่กับการทำมาหากิน เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ยังไม่เคยบวช ต้องหาโอกาส ตอบแทนผู้มีพระคุณ โดยการเข้ามาบวช เพื่อกลั่นกายวาจาใจเนี่ย ให้ใสบริสุทธิ์ ท่านใดมีกุศลจิตศรัทธา อยากบวชเป็นอายุพระศาสนา หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์